สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่รกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด
ใครจะป้องกันตัวได้ดีกว่าใครจะแม่นกว่า
ยกที่3ครับ
คู่ที่ 10 หรือว่าคู่ที่ 2 ของรายการ
หนักแรงฮะอาวุธ ปล่อยเต็มที่ครับปล่อยเลยโดนแล้วครับลูกศอกสั้นครับนับ4นับ
ลงแล้ว ลงแล้ว
โอ้โห
5นับ 6 7 8 ให้โอกาสครับตามกติกา
บรรยายไม่จบครับโผนพลันชัยครับ ได้นับครับ 8 ของทางด้านพยัคฆ์
โดนแล้วครับ
เอาแล้วครับบอกแล้วว่าอย่าเผลอบอกแล้วว่าอย่าพลาดครับ
จิ๋วแล้วครับโอ้ โดนศอกเข้าไปครับ
ยังเมาอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้โหพยัคฆ์
โอ้
พยัคฆ์จิ๋ว
จิ๋วโดนไป 1นับแล้วครับแม่
ศอกขวาเมื่อกี้ครับ
ยก 3 นี่ครับต่อยหมัด
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพยัคฆ์จิ๋ว
1-2 ครับโอ้โห
ต้องเรียกคะแนนคืนครับ เข้าไปคลุกวงใน
ทีเดียวครับโอ้โหเกม
โอ้โห นี่ฮะ
โดน
ทำให้ลำบากขึ้นแล้วครับทางด้าน
สองนับเลยนะครับ
เปิดช็อกไม่ได้ครับ
ต้นยก
เข้ามาหมดขวาเข้ามา
น่าจะฟื้นแล้วนะครับ
ทีบครับป้อยมาเราต้องฟันศอกฟันศอกโอ้ยเตะซ้ายหวดขึ้นสูงครับ
ไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้
โอ้
หมัดแล้วตามด้วยแข้งนะครับ โอ้ที่อันตรายครับ
118 ปอนด์ครับน้ำหนัก
เกาะติดแล้วครับ เกาะติดแล้วยังทำอะไรไม่ถนัดครับ
โผนพลันชัย ได้นับ 8 แล้วครับ
อาวุธหนักแรงจริงๆครับไม่กลัวครับ พยัคฆ์จิ๋วบอกเห็นช้างตัวเท่าแมวเข้าไป ต้องเสี่ยงแล้วครับต้องเรียกคะแนนคืน
พยายามจะไล่ต่อยหมัดแล้วครับทางด้านโผน
โดนนับ8ไปแล้ว
น่าจะ
ยกนี้ครับ
ฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้วครับไปโดนอีก
นี่ครับ จะ รอดครบยกหรือไม่ครับ
พยักหน้าครับขออีกหน่อยครับ
นี่ครับโผนเองก็ไม่แลกไม่ปะทะนะครับหลังจากที่ได้นับ
โอ้โห ต่อครับ เสียบต่อยหมัด 1-2 โหหาจังหวะถอยตั้งรับดักแทงคนหนึ่งฟันคนหนึ่งแทง
จะได้นับคืนหรือจะโดนนับที่สองครับ อีกนานนะครับ
ทีเดียว นับแบบ
โอ้ต้องเสี่ยงแล้ว
ฟื้นแล้วนะครับ
สวยสดงดงามจริงบวกเข้าไป
ครับเกมบังคับให้ต้องเสี่ยงแล้วครับพยัคฆ์จิ๋ว ลุยเข้าไปยัดไส้ครับ วงใน ตีไม่ถนัดครับ
เข้าสู่ช่วงปลายยกแล้วครับ แผนการเอาคืนยังไม่สำเร็จนะครับสำหรับ
พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกหวัง
พยัคฆ์
ต่อยหมัด
พลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับพยัคฆ์จิ๋ว
จิ๋ว
1-2ปิดเลยครับต้องปิดไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ลำบากแล้วครับ
ยังโดนอยู่เรื่อยๆครับหมัด
ไม่กลัวแล้วตอนนี้ครับไม่มีอะไรจะเสียต่อยแลกเลยครับโหดไม่แลกด้วยครับชิงจังหวะต่อย ศอกออกมา ต่อยไปก่อนครับ
ไม่มีอะไรครับ ลุ้นนอกครับลุ้นนอกเดินต่อครับพยัคฆ์จิ๋วลุ้นต่อ โดนสองแต้มครับ
หมดยกที่ 3ครับ
หมดยกที่3นะครับพลาดงานเข้าแล้ว10เลยทีเดียว
เดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่ 4ครับโอ้โห
ยกสี่ครับ ต้องไล่แล้วครับ
สถานการณ์นี่ลำบากแล้วครับทางด้านพยัคฆ์จิ๋ว
พยัคฆ์จิ๋ว ไปโดนศอกสั้นในยกที่แล้วเสียสองแต้มครับถอยหลังไม่ได้ครับ
หลังจากที่ยกที่ 3 ต้นยกโดนไป1นับครับ
ถอยหลังไม่ได้แล้วครับ
พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกลาย
ต้องเอาคืน
โอ้ยเอาแล้วครับโอ้โห หมัด 1-2 หนักจริงๆครับ
ที่เกมครับว่าจะได้คืนหรือว่าจะโดนอีก เพราะว่าการตั้งรับของ โหนั้นเหนียวแน่นจริงๆครับ
โอ้แต่ละดอกที่ออกนี่หวังผลเลยครับ จังหวะสองแล้วครับแต่ว่า เกมมันต้องเสี่ยงแล้วครับพยัคฆ์จิ๋วฟันเข้าไปครับ
ยังพอมีเวลาครับ
สองตั้งใจครับ
ยังพยายามฟันศอกครับ
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนศอกซ้ายนี่สับเข้าไปแรงมาก
หวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์แล้วครับทางด้าน
รายการก็ 919รถฟังครับ
เอาละครับ
มอบให้ครับ
มีตำหนิครับอุ้ย
ทั้งคนทำแตกและคนที่แตกด้วยทั้งสองอย่างครับ
อีกคนหนึ่งโดนนับอีกคนหนึ่งแหกดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ
หางคิ้ว
โอ้
ของโผนมีแผลเลือดไหลออกมาแล้วนะครับ
อีกคนหนึ่งได้
ลูกฟันเมื่อกี้ได้ผลเลยครับ
โดนนับอีกคนหนึ่งแตกเละครับ
ฟันแล้วแตกเลย
แตกมากได้มากครับ
แต่ว่าลูกแตกมันยังไกลหัวใจอยู่ครับ
ยังเกมยังเข้มข้นนะครับเปิดแผลได้แล้วนะครับฝั่งของ พยัคฆ์จิ๋วหลังจากที่ตัวเองโดนนับ
ตีเข้าไปครับพยายามจะยัดไส้ โอ้โห ไม่ยอมครับ ลงก็ลงด้วยกันครับเอาตีก็ไม่วางขวาซ้ายเข้าไปครับ ตั้งศอกฉากออกไป
เลือดเข้าตา
สาฟันนี่แล้วครับโอ้
เนี่ยยังพอมีเวลาครับทางด้าน
เอาละครับ พยายามจะเร่งเกมครับทางด้านพยัคฆ์จิ๋ว
เลือดเข้าตาขวาของ
เอาละครับ
โผนนะครับมีต้องใช้นวมปาดออกมา
โอกาสมันมีครับ ไม่สู้ก็ไม่มีที่จะชนะได้ครับมันต้องสู้ครับ เสียบเข้าไป ตีคืนครับ แยกแยกแยก
อีกคนหนึ่งเสียนับอีกคนหนึ่งเสียเลือดครับ แล้วก็ บาดแผลที่แตกนั้นใกล้ตามากนะครับ ยังมีช็อตเสียวๆอีกครับ เลือดเข้าตาแล้วนะครับสำหรับผม แต่ยังหมุนวนไปเรื่อยๆครับ
ไม่ประทะแล้วครับผม โอ้ซ้ายถีบซ้าย
ก็ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆครับเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ
พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับ
ประคองเกมแล้วครับการชกของโผน
แต่ว่าทางด้านโผนนี่ไม่ยอมแลกไม่ปะทะแล้วครับวนไปรอบๆหนีไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับ ออกจากมุมอับไป ไล่ตอดไปเรื่อยๆครับพยัคฆ์จิ๋ว
โอ้โห แต่ฮุกซ้ายขวาไม่ถึงอีก หมดยก 4 ครับเดี๋ยวตามต่อครับ
ยกที่ 4 ครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีที่รายการมวยใหญ่แห่งนี้ครับสตูลซุปเปอร์ไฟท์
ยกที่ 5ยกสุดท้ายครับ มาดูว่า3 ทีสุดท้ายพยัคฆ์จิ๋วจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจสนองนโยบายครับส่งเสริมการท่องเที่ยวปลุกกระแสวงการมวยทางภาคใต้ครับ
แต่ว่าโผนนี่ วนไปรอบๆหนีไปเรื่อยๆครับความได้เปรียบของชกปล่อยตัวยกสุดท้ายครับอยู่ที่โผนนี่ประมาณ
ต้องไล่อยู่นะครับ
7-80 ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยแล้วครับอุ้ย
พยัคฆ์จิ๋ว ตั้งตัวแล้วครับ
เนี่ยพยายามจะไล่ต่อยหมัดครับ
เป็นเจ้าเงาะเสี่ยงพวงมาลัยครับประมาณนั้น เสี่ยงสำเร็จไหม ต้องดูครับ ว่าโผนก็ ไม่เป็นเป้านิ่งให้อยู่นะครับ
เนี่ยโผนวนไปรอบๆ
ต้องเสี่ยง
หมุนวนไป
หนีไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วครับ
เรื่อย
บอก แม่นแม่นสักหมัดไง บอกแม่นแม่นสักหมัดหนึ่งต่อยหมัดหนึ่งสองครับ
เนี่ย พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกหวังพลิกเกมครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
ไม่ปะทะแล้วครับผมประคองเกมครับ มีไว้เสี่ยงจะแลกด้วยครับ
ต้องไล่ต่อครับ หยุดไม่ได้ครับ
ไล่เข้าไปครับพยัคฆ์จิ๋วไล่เข้าไป
ไล่ไม่จนครับทางด้านพยัคฆ์จิ๋ว
ไล่ตอดเข้าโกออก ไม่ออกจากมุมก็ออกไปแล้วครับ ไล่ตอดอีกมุมหนึ่ง
เวลามันวิ่งหนีครับ โอ้โหโดนซ้ายเกือบก้านคออีก
มองเป้าไม่เจอเหมือนกันนะครับ
ศอกซ้ายจะเปิดแผลให้กว้าง ไล่เข้ามุมแล้วครับถูกล็อกเอาไว้ครับ ก็ดูแล้วว่าเต็มที่แล้วนะครับทั้งคู่เต็มที่แล้ว คนที่ ตั้งใจจะทำยังตั้งใจอยู่ครับ
นี่ครับพยายามจะต่อยหมัดฟันศอกครับแต่ว่าไล่ไม่จนครับทางด้าน
แต่ว่าความไวสายตาของโผนก็
พยัคฆ์จิ๋ว
ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ การเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดนิ่งนั้น ก็กลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ทำให้พยัคฆ์จิ๋วนั้นต้องเหนื่อยต้องใช้แรงต้องใช้พลังที่ต้องทุ่มเทลงไป
ไล่ ถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงระฆังก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆครับ
แยบแล้วก็วนหนีไปรอบๆครับต้องชื่นชมทางด้านพยัคฆ์จิ๋วครับแม้ว่าโดนนับ
จุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ยก 3นะครับ
ก็พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกหวังเรียกแต้มเรียกคะแนนขึ้นมาครับ
อยู่ที่ ลูกนำเกมขึ้นครับลูกศอกของทางด้านโผนครับ
แต่ว่าไปพลาดโดนนับก่อนครับทำให้เกมมันไล่ยากครับ
เกมโดนนับเลยไปเป็นงานหนัก ขึ้นไปอีกเท่าหนึ่ง แล้วก็เวลาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ
โอ้
สารภาพนะครับทางด้านพยัคฆ์จิ๋ว
ก็ ดูว่าพอแล้วครับพยัคฆ์จิ๋ว
ครับ
วันนี้
ไล่ไม่จนนะครับ
ไม่ใช่วันของจิ๋วครับ เอาละครับ
หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอ
ครับน้ำใจนักกีฬา
ใจสั่ง
มืออย่างเป็น
ครับ
มาครับหัวใจสั่งมาแล้วครับไม่มีใครบังคับ
ทางการครับ
ครับ
ไม่มีกฎไม่มีกติกา
นี่ครับใบที่หนึ่ง
มันออกมาจากหัวใจครับถ้าขอโทษกัน
ใบที่สองครับแล้วก็ดูใบสุดท้ายครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
คู่นี้แน่นอนครับทั้งคู่ก็จะได้รับรางวัลพิเศษนะครับแล้วก็ยินเสียงแตก
ไม่มีปัญหาครับกรรมการชูมือให้ทางด้านโผนพลันชัยครับเป็นฝ่ายได้นับแล้วคุมเกมคุมสถานการณ์เอาชนะ
คู่ที่ทำให้แตกได้รับรางวัลพิเศษจาก
พยัคฆ์จิ๋วสจเล็กมนไปแบบขาดลอย
รับ 919นะ